Let's make it better ครับ ประโยคนี้มีจุดผิดอยู่หนึ่งจุดหาเจอไหมครับ ง่ายๆ สั้นๆ ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคำตอบคือคำไหนครับ คือคำว่า place ตรงนี้ครับผมโอเค ประเด็นแรกเลยครับ place ตรงนี้เป็นคำกริยาเป็น verb ไม่ใช่ noun ไม่ได้แปลว่าสถานที่นะครับผมดูยังไงครับที่ไม่ใช่สถานที่เพราะว่า place ตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งของ verb place มีเป็นคำกริยาด้วยแปลว่าวางครับผมซึ่งคำนามตรงนี้ subject คือคำว่า store คือ subject แล้วก็คำนามอีกคำหนึ่งที่เป็น object กรรมก็คือคำว่า orders ฉะนั้น place ตรงนี้เมื่อเป็น verb แล้วต้อง follow ตาม verb agreement เมื่อมีคำกริยามาวางไว้ข้างหลัง verb to be ตรงนี้มันผิดยังไงครับ verb to be ถ้ามี verb ไว้ข้างหลังจะเป็นได้ สอง ประเภทหลักๆ เท่านั้น นั่นก็คือต้องอยู่ในฟอร์มของ verb ช่องที่ สาม หรืออยู่ในฟอร์มของ verb ing นั่นเองนะครับ ต่างกันยังไงครับ ไหนๆมาแล้วมาสอนกันเลยครับ เมื่อ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม จะใช้ในความหมายแบบ passive voice หมายถึงถูกกระทำแต่ถ้าเป็น verb ing ตามหลัง verb to be ความหมายคือ continuous tense คือดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับ แต่ในมุม voice ก็คือเป็น active voice ก็คือกำลังไปกระทำฉะนั้นแล้วในความหมายตรงนี้ประธานคือ the store ร้านนะครับกรรมคือคำสั่งซื้อ order อ่ะร้านค้ากับคำสั่งซื้อไปในทางไหนครับ ถูกกระทำหรือไปกระทำคำตอบก็ต้องเป็น active voice ถูกไหมครับ เป็น active voice ตัวนี้ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผิดเราก็เลยต้องแก้ถูกเป็น the store is placing orders นั่นเองนะครับ ฉะนั้นสรุปง่ายๆ สั้นๆ ตรงจุดอีกรอบหนึ่งคำกริยาถ้ามาวางหลัง verb to be โดยหลักแล้วนะครับ เป็นได้ สอง หน้าตาเท่านั้นคือ verb ช่องที่ สาม ไม่ก็ verb ing เลือกตามว่าจะไปใน voice แบบ passive หรือ active นั่นเอง และทีนี้ตรงนี้เป็น verb to be แบบ present tense อย่าลืมนะครับผม ฉะนั้นความหมายตรงนี้เป็น present continuous tense ร้านค้ากำลังวางคำสั่งซื้อณตอนนี้นั่นเองครับผม ติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ business English everyday English และเทคนิคเคล็ดลับการสอบ โทอิคได้ที่ TOEICKiller by ครูภูมิครับ หรือสมัครคอร์ส TOEIC Lifetime ได้ที่เว็บไซต์ toeic killer dot com หรือทักมาทาง ไลน์ at TOEICKiller ได้เช่นเดียวกันครับหวังว่าจะได้พบกันในคอร์สหรือในวิดีโอถัดไปนะครับ